น้อง ตอนนี้ก็ปลาลงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวทุ่งยามมาคุหนึ่งเลยนะพี่น้องเนาะ สาวแคใส่น้ำเพื่อ ตอนใดเป็นๆ ปลาอีดมัน สาวแคก็สิเลือกเนาะพี่น้องเนาะ เลือกอันนี้เขาจะเฮ็ดส้มปลาจ่อม หรือว่าส้มปลาเค็มอิหยังจังซี่เนาะ แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง อันนี้ปลาลดน้อยสิหลายๆ พี่น้องเนาะ เด้ เด้ ส่วนสาวแคเลือกไปแล้วนี่เนาะ เด้ นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นซุมปลาขาวน้อย ปลาเข็งหรือว่าปลาค่อน้อยตัวเดียว <laughs> เด้ ส่วนบ่าวทุ่งไปเยอะยามมาอีกรอบสองพี่น้อง นี่คุหนึ่ง ก็บ่เต็มปานใดเนาะ นี่พี่น้อง ปลาลดใหญ่พี่น้อง มีอยู่ตัวเดียว กายนะมีแต่ตัวน้อยๆ อันนี้สาวแคเลือก สิให้เพิ่นเอาเมือบ้านพี่น้อง ให้เพิ่นเอาเมือ เพราะว่าเฮ็ดกับเอื้อยเพิ่นอยู่บ้าน ก็สิให้บ่าวทุ่งเอาเมือให้เพิ่น ให้เพิ่นไปขายเนาะ ส่วนสาวแคเองบ่ได้เมือดอกพี่น้อง น้ำหลายบ่มีเฮือ ส่วนสาวแคมีเน็ตว่าสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าข้าวเป็นจะได๋มาจะได๋ ปีนี้งามบ่เนาะ ถอกหรือยังเนาะพี่น้อง ถอกแล้วพี่น้อง ถอกแล้วบ่วิดกะไถนา เพราะว่าปุ๋ยมันบ่พอหั่นแหละ ปลาลอดปลาแรด ว่าสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่พุ้น แถวพุ้นถอกมันล่ะเนาะ แต่ฝนตกคู่มื้อก็เลยบ่ได้อัปเดตให้ได้เบิ่งพี่น้อง นี่ปลานี่ใหญ่กว่าหมู่เด้พี่น้องนี่เนาะ อันนี้กะบ้านสาวแคเอิ้นว่าปลาขาบของนะพี่น้อง โอ้ ขาบแม่น้ำของพุ้นใหญ่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ปลาขาว เลือกเมือให้แม่เพิ่นอยู่บ้าน ส่วนสาวแคเฮ็ดกินแล้วมึงนึง อ๋อ ปลาพี่น้องเอ้ย คันมีปลาลดใหญ่ๆ นี่เสียบ สิแซ่บขนาด เสียบตาก หรือเสียบย่าง ไว้กินเกี่ยวข้าว หรือไว้ขาย ช่วงนี้ก็หม้อบุญมาแล้วพี่น้อง หม้อบุญเข้าพรรษาเนาะ อ๋อ บุญเข้าพรรษา <laughs> เว้าผิด ขอโทษขออภัยพี่น้อง บุญนะ ห่อข้าวประดับดินนะพี่น้องเนาะ หรือว่าบุญข้าวสากวะ หรือว่าเดือน 10 บุญข้าวสากเนาะ สาวแคก็หลงไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ปลาขาว หาเงินห่อข้าวติพี่น้อง ห่อข้าวน้อย หาเงินบุญแล้วบัดนี้ให้เอื้อยเพิ่นขาย สาวแคบ่ได้เมือขายดอก พอได้ซื้อหมากพร้าว หมากพร้าว น้ำตาล หรือว่าของออกใส่บาตรอิหยังหั้นแหละนะพี่น้องเนาะ โอ้ย กุ้งเอ้ย ตกเลยลูก ถ้าเบิ่ง พุ้นบ่าวทุ่งไปยามสงสัยไหม้แล้วพุ้น นี่มาละ พุ้นอยู่ไกลๆ พุ้นนะพี่น้อง พอมาแล้ว ยามมาไผมันสิตก เออ ตกลงน้ำพอดีแม่ตีบัดนี้ เฮ้อ แม่บอกบ่ฟัง ตกน้ำแม่ตีอีก แม่ตีโลด มื้อนี้บอกบ่ฟัง แม่บ่ซื้อนมให้กินดอก กุ้ง เว้าบ่ฟังแม่บ่ซื้อนมให้กินเด้อ ตอนนี้ยามทำอิดก็สิมีขี้เหอะหลายพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้บ่ค่อยมีขี้เหอะปานใดนี่เนาะ แล้วเบิ่งบ่าวทุ่งเอามาก็สิได้ของเพิ่นบ่ ได้ก็ให้เพิ่นเอาเมือบ้านเลย เพราะว่ามันบ่จักสิเลือกเลยเด้ ปลาซิวมันก็เริ่มขี้แตกแล้ว บ่ได้เฮ็ดปลาแดกดอก ปลามันบ่งามปานใด ถ้าเบิ่งมันลงอีกรอบหน้าเนาะ <coughs> นี่สาวแคเลือกเอาแต่ปลา <coughs> บางนึงให้เป็ดไก่กินเพิ่นขนาดนะ นี่ตัวใหญ่เสีย แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มันๆ เด้ปลาอีด เส โอ้ย บักกี้นี่ก็พอแล้วเด้อกี้เด้อ กินฮอดปลาเว้ย หืม พ่อมาแล้วบ่ลูก พ่อมาแล้วบ่ กี้เด้อ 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 คืนนี้พี่น้องเอ้ย ไปใส่เบ็ดบ่าวทุ่งบ่ได้ฮอดยาม ฝนตกหมดคืนฮอดแจ้ง บ่ไปยามซ้ำเนาะ พอไปยามตอนเช้ามาได้กบหกโตพี่น้อง ได้ปลาค่อตัวหนึ่งเนาะ ถือปลาค่อนำ เพราะว่าฝนตกน้ำท่วมเบ็ด <coughs> ว่าสิใส่พอได้ขาย เด้อ บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย ใส่ได้เทื่อละเจ็ดแปดโต บางทีก็ห้าโต หกโตเนาะ โฮมหลายมื้อตามโฮมก็กินไปแต่ละมื้อแน่ เลยบ่ได้ขายซ้ำ กบก็ได้ นี่บ่าวทุ่งเอามาแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งบ่าวทุ่งเพิ่นเอามาว่าสิได้บ่เนาะ อันนี้บ่าวทุ่งไปยามนี่ก็สิเป็นคุที่สามเนาะ ว่าสิได้เต็มหรือบ่ คุ ในกระสอบนี่ก็คุหนึ่ง ตอนรอบทำอิดก็ขี้ฝุ่นหลายพุ้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาขาวสีนี้มันดีเด้นี่พี่น้องเอ้ย เส โอ้ ปลาซิวใหญ่ๆ สิ สาวแคสะออนอยู่เนาะ เฮ็ดปลาแดกแซ่บ ตอนนี้มันเริ่มขี้แตกแล้วเด้ ปลาของเฮาก็ได้ มากกี้เอ้ย เว้าบ่ฟังว่าเมื่อกี้นี่ ซ้ำอีกุ้งแล้วเด้อ ทั้งคนทั้งหมา มื้อนี้สิตีทั้งคนทั้งหมาเด้อมื้อนี้เด้อ ใส่สาวกุ้งอยู่ใส่สาวกุ้ง โอ้ ผุนเครื่องเปื้อนหมด แม่บ่ทันสิซักให้ติ บ่มีเครื่องนุ่งดอกจ้า มื้อนี้แดดก็บ่มี อีกุ้งเอ้ย แม่บอกให้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบ่าวทุ่งใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเลยเนาะ โอ้ พุ้นๆ บ่าวทุ่งมาแล้ว มาแล้ว มาหิ้วไปตาได้หลายของเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ พุ้น พุ้น พุ้นละ อีพ่อจะมาเลยละ พุ้นนะ โอ้ย ได้เต็มคุของเพิ่นไว้แนมไปเห็นละพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนบ่าวทุ่งมาฮอดกันเลยนะพี่น้อง ว่าปลารอบสามนี่สิงามส่ำใดเนาะ